สวัสดีครับ ตอนนี้อยู่กับช่อง AKANEE Fire ครับ หลังจากที่ไม่ได้เจอกันมานานนะครับตั้งแต่เดือนมีนาคมนะครับ ตอนนี้ก็ปาเข้าไปจะมิถุนาแล้วนะครับ มาอัปเดตกันดีกว่านะครับว่าช่วงที่ผ่านมาที่เราหายไปอะครับเราซื้ออะไรกันมาบ้างนะครับแต่ว่าคลิปนี้นะครับเราจะขอไปเร็วนิดนึงนะครับเพราะว่าช่วงนี้เราป่วยอยู่นะครับพอดีว่าเราเป็นทอนซิลอักเสบนะครับก็อาจจะใช้เสียงแบบได้ไม่มากอะไรอย่างเงี้ยจะขอไปแบบเร็วๆหน่อยนะครับพวกแบบ skincare beauty ต่างๆนะครับก็ส่วนมากที่เราซื้อมาในครั้งนี้นะครับก็จะเป็นของที่เราแบบ stock up นะครับอย่างแรกนะครับก็จะเป็นตัว cleansing oil นะครับที่เราเคยใช้มาแบบหลายขวดมากอ่ะ อันนี้น่าจะเป็นขวดที่ 6 นะครับไม่ก็ขวดที่ 8 ประมาณนี้นะครับครับ อันนี้ก็จะเป็นของ matsukiyo นะครับ เคยแชร์ให้เพื่อนๆได้ดูกันแล้วนะครับ แล้วก็ยังใช้อย่างต่อเนื่องนะครับ ใช้เป็นประจำทุกวันเลยนะครับก็จะเป็น cleansing oil นะครับ ล้างหน้าสะอาดแล้วก็กลิ่นหอมอ่อนๆด้วยนะครับ ใช้ดีราคาถูกเลยครับ ต่อมานะครับก็เป็นการ stock up เหมือนกันนะครับ ก็คือจะเป็นตัว toner pad นะครับของ Laglace ซึ่งช่วงนี้ครับ Laglace เขาทำเป็นตัว refill ออกมาด้วยนะครับ ก็จะประหยัดขึ้นไปอีกประมาณแบบ 50 บาทอะไรประมาณนี้อันนี้เราก็ซื้อตุนไว้นะครับ เพราะว่ากระปุกที่ 2 ของ Laglace อ่ะก็ใกล้หมดแล้วนะครับ ก็เลยซื้อมาตุนไว้ อันนี้ก็ได้ปริมาณเท่ากันเลยนะครับ ก็คือ 80 แผ่น ตัวเนื้อของ toner pad อ่ะนุ่มละเอียดแล้วก็ ดูดอะไรอ่ะเขาเรียกดูด essence อ่ะดีมากนะครับ มันฉ่ำสุดๆเลยนะครับ ก็เหมาะสำหรับคนที่จะเอาไปใช้เป็น skincare อย่างเรานะครับ รวมไปถึง เป็นการเตรียมผิวก่อนแต่งหน้าก็ได้นะครับ ก็คือเอามาแปะมาสก์หน้าก่อนที่จะแต่งหน้าครับประมาณ 10-15 นาทีนะครับ มันก็จะทำให้ผิวแบบพร้อมรับ makeup ต่างๆนะครับทำให้ผิวเราดูนุ่มฟูอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็แต่งหน้าทนแล้วก็สวยมากขึ้นนะครับ อันนี้ก็ แนะนำให้ไปซื้อนะครับของ Laglace ใช้ดีจริงๆนะครับ ต่อมาก็ stock up อยู่ดีนะครับก็คือจะเป็นตัว skincare ที่เราใช้ประจำอยู่นะครับ เป็นตัวของ dr.g for men นะครับ อันนี้เราก็ซื้อเป็นแพ็คคู่มาเหมือนเดิมนะครับ ก็คือจะมีตัว Essence ที่เป็นโทนเนอร์นะครับน้ำตบ แล้วก็เป็นตัว All in One Fluid นะครับที่เป็นเนื้อโลชั่น อันนี้เราใช้เป็นชุดที่2นะครับ ชุดแรกมันใกล้หมดแล้วก็เลยตุนไว้เลยนะครับ มันใช้ดีมากจริงๆนะครับทำให้ผิวของเราอะครับดูดีขึ้นดูละเอียดขึ้นนะครับ แล้วก็ทำให้สิวอักเสบอะครับที่มันเห่อขึ้นในช่วงก่อนหน้านี้ครับ มันทุเลาลงไปเยอะมากเลยนะครับ มันก็จะขึ้นเฉพาะจุดที่แบบเคยขึ้นอ่ะก็คือจะมีตรงระหว่างคิ้ว ตรงหนวดตรงนี้นะครับ แล้วก็คางของเรามันจะขึ้นอยู่แค่แบบโซนตรงเนี้ยเท่านั้นนะครับ ก็ใช้ตัวนี้มันก็แบบทุเลาลงดีมากๆเลยนะครับ ก็เลยคิดว่าเราน่าจะถูกกับตัวนี้นะครับ ก็เลย stock up เอาไว้นะครับ ก็ที่เราซื้อตุนเอาไว้อะครับ มันจัดโปรโมชั่นด้วยพอดีนะครับ จาก 1,600 คู่หนึ่งอะประมาณ 1,600 1,700 นะครับ เหลืออยู่ที่ประมาณ 1,040 บาทอะไรประมาณนี้ก็เลยรีบตุนเอาไว้นะครับ เพราะว่ายังไงก็ต้องใช้ต่ออยู่ดีนะครับ ต่อมานะครับก็ตุนกันแดดเอาไว้เหมือนเดิมนะครับ กันแดดก็ใกล้หมดแล้วนะครับ ของที่เราใช้มามันแบบชอบหมดใกล้ๆกันอะ ไม่รู้ว่าเพื่อนๆเป็นหรือเปล่านะครับแต่ว่าเราชอบแบบหมดพร้อมๆกันแล้วทีนี้ต้องซื้อพร้อมกันอ่ะมันก็หลายบาทอยู่เหมือนกันเนาะครั้งนี้นะครับก็ตุนกันแดดเอาไว้นะครับเป็นของ Banana Boat นะครับอันนี้ก็ราคาแบบสบายกระเป๋านะครับราคาหลอดแค่199เองให้ปริมาณอยู่ที่50 ml กันแดดดีนะครับเนื้อแบบทาง่ายไม่รบกวนเมคอัพด้วยนะครับสำหรับสูตรตัวสีเขียวตัวนี้มันจะมีความเป็นแบบเจลๆหน่อยอ่ะบางเบาดีนะครับแล้วก็มาถึงของใหม่กันดีกว่านะครับของใหม่2ชิ้นอันนี้เราซื้อเป็นลิปนะครับของยี่ห้อ Fwee มานะครับ มันมีชื่อรุ่นว่า Pink Obsession Stay Fit นะครับ Lip Tint เบอร์ G01 Milk Pink แกะให้เพื่อนๆดูดีกว่า มันก็จะเป็นแบบแพ็กเกจน่ารักน่ารักแบบนี้ นี่บอกไปก็คือ G01 Milk Pink นะครับมันก็จะเป็นสีแบบชมพูอ่อนๆประมาณนี้ด้วยความที่มันเป็นเนื้อ tint นะครับมันก็ติดทนเนาะดูดิเพิ่งปาดเข้าไปนะครับรูปแล้วก็ ไม่หลุดแล้ว ต่อมาก็ยังเป็นลิปอยู่นะครับแต่ว่าจะเป็นลิปบำรุงนะครับเป็นของยี่ห้อ Everskin ตัวนี้นะครับมันก็จะเป็นลิป oil ซื้อสีเบอร์1มามั้งจะเป็นสีชมพูใสๆเลยอะครับเวลาทาก็จะแบบไม่เห็นสีเลยนะครับเนื้อของเขาดีมาก เนี่ย มันไม่เห็นสีเลยนะคะมันจะเป็นแบบชมพูเจือๆอ่อนๆมากเลยเวลาทาลงบนปากอะค่ะมันก็จะมีความแบบปากนุ่มปากแบบเหมือนได้รับการบำรุงแบบเต็มที่เลยอะเราชอบ feeling ของเขามากนะครับเนื้อ oil ของเขาไม่หนักแล้วก็ไม่เหนียวเลยตัวนี้เพื่อนๆผู้ชายน่าจะชอบนะครับแล้วก็มีให้เลือกทั้งหมด4สีมั้งอันนี้เราก็ใช้มาสักระยะหนึ่งแล้วเรารู้สึกว่าสีปากของเราอะมันดูแบบอ่อนลง ไม่รู้เป็นหรือเปล่านะครับแต่ว่าเหมือนมันแบบชุ่มชื้นมากๆครับมันแบบทำให้ปากของเรามันดูดีขึ้นแบบทันทีเลยอันนี้แบบประทับใจมากนะครับคิดว่าซื้อต่อแน่นอนแล้วก็อยากลองเป็นตัวสีม่วงด้วยคิดว่าหลอดต่อไปน่าจะซื้อเป็นสีม่วงมาลองดูนะครับ ต่อมาสกินแคร์ชิ้นสุดท้ายนะครับก็คือจะเป็น Bodyoil นะครับช่วงนี้เรากลับมาชอบ Bodyoil อีกครั้งหนึ่งนะครับเพราะว่ามีเล็งๆของแบรนด์ไทยแบรนด์หนึ่งเอาไว้นะครับเดี๋ยวตอนที่เราจะไปกรุงเทพในเดือนหน้าครับเราจะไปลองที่ช็อปดูนะครับเพราะว่ามันมีหลายกลิ่นเหมือนกันทีนี้ก็เลยแบบ งั้นก็ซื้อแบบของอย่างอื่นมาลองใช้ดีกว่านะไปเจอตัวนี้มาเป็นยี่ห้อของแบรนด์คนไทยเนี่ยนะครับก็คือจะเป็นยี่ห้อ Jose อันนี้มันก็จะชื่อว่า Premium Body Oil Gold Nourish นะครับ ตัวนี้เราใช้มาประมาณ2คืนแล้วนะครับเนื้อดีมากเนื้อเบาสบายนะครับสบายผิวไม่เหนอะผิวเลยนะครับอันนี้ขนาดเราใช้แบบผิวแห้งอ่ะไม่ได้แบบผิวหมาดนะครับเราใช้แบบตัวแห้งๆอยู่แล้วก็ทาตัวเนี้ยเรารู้สึกได้เลยว่าแบบ oil มันแบบซึมเข้าไปในผิวของเราอะไรเงี้ยแล้วก็สบายตัวกลิ่นแบบหอมมันอ่อนอ่ะ หอมมันอ่อนสบายสบายจมูกมากแล้วก็คุ้มราคามากนะครับเพราะว่าขวดอันนี้มันให้มา150 ml นะครับเราซื้อมาอยู่ที่149 บาท ราคาดีมากแต่ว่าข้อเสียของเขาก็มีเหมือนกันนะครับ ด้วยราคาที่มันถูกครับ packaging ของเขามันเลอะง่ายมันมีตัว oil อะซึมออกมาอยู่เรื่อยๆนะครับเพราะว่าหัวแพ็กเกจของเขาอะครับมันจะเป็นแบบเนี้ย เนี่ยเป็นหัวแบบนี้แล้วก็เราต้องเทเอานะครับแล้วทีนี้ไอ้ตัวข้อต่อตรงเนี้ยครับเวลาเราเทอะมันไม่สนิทอะมันก็จะมี oil ส่วนเกินนะครับไหลออกมาอันนี้เรารู้สึกว่าถ้าเพื่อนๆจะซื้อใช้ก็ซื้อติดบ้านเอาไว้ใช้ได้นะครับแต่ถ้าเพื่อนๆคิดว่าจะพกไปต่างจังหวัดหรือต่างประเทศด้วยอะไรเงี้ยเราว่าตัวนี้ไม่ได้นะครับเลอะเทอะหกออกมาแน่นอนนะครับอันนี้เหมาะสำหรับตั้งเอาไว้ที่บ้านเฉยๆนะครับใช้สำหรับอยู่บ้านอะไรเงี้ย work มากนะครับอ่ะ หมวดสกินแคร์หมดแล้วนะครับต่อไปก็จะเป็นพวกแฟชั่นแล้วก็ของแบบของใช้ทั่วไปนะครับอย่างแรกนะครับอันนี้เราเพิ่งจะ ซื้อมาใช้อะแต่เลอะแล้วอ่ะ นี่นะครับเป็นเคส iPad นะครับที่เราเพิ่งซื้อมานะครับอันนี้มันเลอะ oil อ่ะเห็นปะมันเปื้อนเมื่อกี้นะครับเคส iPad นะครับเราเพิ่งซื้อมาเปลี่ยนนะครับเพราะว่าอันเดิมแบบเยินไม่ไหวแล้วนะครับอันใหม่ก็เยินแล้ว สกปรกมากนะครับอันนี้ที่เราซื้อมานะครับมันก็จะเป็นแบบ ฝาปิดแบบนี้นะครับสามารถตั้งแนวนอนหรือว่าแนวตั้งก็ได้นะครับแล้วก็จะมีเคสใส่ iPad ให้ด้วย นี่ เป็นแบบนี้นะครับแล้วก็ที่สำคัญตัวเนี้ยนอกจากที่จะเป็นแบบมีฝาหน้าแล้วอะครับ iPad ตัวนี้ก็ยังสามารถแบบ ใช้แบบนี้ได้ด้วยอะแยกออกมานะครับเพราะว่ามันเป็น MagSafe มันสะดวกดีเหมือนกันนะครับบางครั้งเราแค่อยากจะใช้แบบ iPad ถือๆแบบเนี้ยเราก็สามารถใช้ได้นะครับเราหรือว่าบางวันเราอยากให้ตั้งเป็นขา iPad อะไรเงี้ยแล้วก็เอามาประกบคืนเพื่อนๆก็สามารถ ตั้งดู YouTube ดูหนังอะไรก็ได้แบบนี้นะครับหรือว่าถ้าเพื่อนๆอยากดู TikTok อ่ะเพื่อนๆก็แค่หมุน ก็สามารถตั้งได้ทั้งแนวตั้งแนวนอนเลย คุ้มมากนะครับอันนี้ราคา100 กว่าบาทเองอ่ะไม่ถึง200นะครับถ้าเพื่อนๆหาเคส iPad อยู่นะครับเดี๋ยวเราปักลิงก์ตัวนี้เอาไว้ให้นะครับเพื่อนๆก็ไปซื้อตามได้เลยนะครับต่อไปก็จะเป็นพวกเสื้อผ้าแฟชั่นนะครับเดี๋ยวมาเริ่มกันที่ของ แบรนด์ดังใน TikTok นะครับก็คือ promthong นะครับเราซื้อเป็นตัวโปโล knit แขนยาวมานะครับซื้อมาทั้งหมด2ตัวเลยนะครับก็คือจะมีตัวสีกรมแบบนี้อันนึงนะครับแล้วก็เป็นตัวสีเทา นี่ อันนึงนะครับอันนี้ก็จะเป็นแบบ knit โปโลแขนยาวนะครับอันนี้มันจะเป็นแบบคล้ายๆแบบพอดีตัวนิดนึงนะครับเวลาเพื่อนๆใส่มันก็จะแบบเข้ารูปพอดีช่วงนี้เราชอบเสื้อที่แบบพอดีตัวนะครับก็เลยลองสั่ง2ตัวนี้นะครับมาลองใส่ดูก็ใส่สบายนะครับแล้วก็งานดูดีเกินราคามากนะครับต่อมานะครับก็เราซื้อเป็นของแบรนด์คนไทยนะครับHunterstudio เสื้อแขนสั้นตัวนี้นะเสื้อตัวนี้นะครับเป็นคอลเลกชันตอนช่วงสงกรานต์ที่ผ่านมานะครับอันนี้เราก็ใส่เล่นสงกรานต์ด้วยนะครับอันนี้เป็นเสื้อแบบ feel แบบ baby tee นิดนึงอ่ะมันจะมีความเข้ารูปนะครับแล้วก็จ้ำแขนรัดแขนแบบต้นแขนตรงนี้นะครับให้มันแบบทรงสวยอะไรอย่างเงี้ยมันจะเป็นแบบพอดีตัวผู้ชายนะครับแล้วก็ขอบนิดนึงมันไม่ได้ขอบมากเกินไปอะไรอย่างเงี้ยเวลาแบบยกแขนมันก็จะแบบลอยขึ้นมาหน่อยนะครับไม่ได้ลอยจนน่าเกลียดอีกตัวหนึ่งนะครับที่เราซื้อมาก็ของ Hunterstudio เหมือนกันนะครับก็จะเป็นแบบ Henley T-shirt อะไรอะที่เขาเรียกประมาณนี้นะครับก็จะเป็นเสื้อแบบ ผ้าอย่างเงี้ย แล้วก็ตรงด้านหน้าก็จะเป็นกระดุมผ่าลงมาถึงแบบช่วงกลางตัวเลยอะครับเพื่อนๆก็สามารถ adapt แต่งตัวได้นะครับว่าจะอยากแบบปลดมากปลดน้อยอะไรอย่างเงี้ยตัวนี้นะครับมันก็จะเป็นแขนยาวแล้วก็มีดีไซน์ตัดต่อตรงปลายแขน เป็นสีขาว รวมไปถึงตัวชายเสื้อด้วย ก็เป็นตัดต่อเล่น detail เล็กๆนะครับให้มันเหมือนแบบใส่เสื้อซ้อนอะไรอย่างเงี้ย pattern ดีมากเราลองใส่แล้วนะครับแต่ว่ายังไม่ได้ใส่ถ่ายรูปจริงจังนะครับก็เข้ารูปเข้าหุ่นดีมากนะครับต่อมาเสื้อแบรนด์คนไทยอีกหนึ่งแบรนด์นะครับที่เราค่อนข้างชอบในช่วงนี้เลยนะครับก็คือแบรนด์ Gentskout นะครับนี่ อันนี้ก็ออกมาช่วงสงกรานต์เหมือนกันนะครับตอนแรกว่าจะใส่เล่นสงกรานต์แต่ว่ามันบางไปหน่อยอ่ะก็เลยแบบไม่มั่นใจนะครับก็เลยไม่ได้ใส่นะครับดูดิผ้ามันบางมากนะครับอันนี้ทำดีไซน์ออกมาได้แบบสวยมากนะครับ สวยมากจริงๆนะครับแล้วก็ตัวนี้ก็เป็นอีกหนึ่งตัวที่แปลกมากเหมือนกันนะครับมันจะเป็นแบบคอปีนคอสูงนิดนึงนะครับแล้วก็ด้านหนึ่งจะเป็นเสื้อแขนสั้น อีกด้านหนึ่ง เป็นแขนกุดแต่ว่าไม่ใช่แค่แบบตัดเฉยๆนะครับมันเป็น twist ผ้าอย่างเงี้ย น่ารักมากตัวนี้นะครับแล้วก็มีอะไหล่โลโก้ของแบรนด์เขาอยู่ตรงกลางหน้าอกด้วย ผ้านุ่มแล้วก็ใส่สบายมากนะครับอันนี้ก็เหมือนเดิมยังไม่ได้ใส่เลยป้าย ยังมีอยู่นะครับอันนี้ก็คิดว่าน่าจะเอาไปใส่ตอนที่ไปดูคอนเสิร์ตเดือนหน้านะครับแบรนด์ Uniqlo นะครับ line up ที่เราชอบที่สุดนะครับก็คือ line up ของ U Collection ซึ่ง U Collection นะครับเขาก็จะมีออกมาเรื่อยๆนะครับตามฤดูกาลก็จะมีประมาณแบบปีนึง 2-3 คอลเลกชันนะครับในครั้งนี้นะครับเราก็ซื้อเป็นตัวคอลเลกชันหน้าร้อนมานะครับเสื้อยืดตัวแรกก็จะเป็นเสื้อยืด Baby Tee ซึ่งตัวนี้นะครับมันเป็นเสื้อยืดของ line up ของผู้หญิงนะครับแต่ว่าเราสามารถใส่ได้ก็คือเราซื้อเป็นตัวเบอร์ L มานะครับมันก็จะแบบพอดีกับตัวเราเลยอ่ะใส่แบบฟิตๆหน่อยนะครับแล้วก็เป็นขอบที่สวยแขนเตอหน่อยอะไรอย่างเงี้ยทำให้หุ่นแบบดูแน่นขึ้นอะไรอย่างเงี้ยถ้าเพื่อนๆชอบเสื้อสไตล์ Baby Tee นะครับลองไปดูฝั่งของผู้หญิงดูนะครับแล้วก็หาเสื้อรุ่นนี้นะครับราคาไม่แรงด้วยอ่ะประมาณ390ถ้าจัดโปรก็เหลือ290นะครับสีของเขามีหลายสีมากนะครับสีโทนพาสเทลอ่ะน่ารักมากนะครับมีให้เพื่อนๆได้เลือกเลยอีกหนึ่งตัวนะครับฝั่งผู้ชายนะครับเราซื้อเป็นตัว Airism ตัวแขนสั้นมานะครับอันนี้ก็จะเป็นแบบ Airism Oversize หน่อยนะครับสีมันก็จะมีความเป็นแบบเบจเป็น nude nude เป็นเหลืองๆไงไม่รู้บอกไม่ถูกนะครับแต่ว่ารู้สึกว่าใส่แล้วมันจะเย็นในหน้าร้อนอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เสื้อผ้าสีสไตล์เนี้ยเราไม่ค่อยมีนะครับแล้วก็ Uniqlo เขาทำสวยจริงๆนะครับอันนี้ก็ใส่สบายในหน้าร้อนนะครับมันแบบ เป็นแบบ feel เย็นๆดีนะครับแต่ว่าข้อเสียของเขาก็มีเหมือนกันนะครับมันทำให้เหงื่อออกง่ายอ่ะเพราะว่าผ้าของเขามันค่อนข้างถี่อ่ะมันไม่ค่อยมีรูระบายอากาศนะครับแต่ว่าเทคโนโลยี Airism อ่ะมันก็ทำให้แบบเย็นแต่ก็งงเหมือนกันนะครับเพราะว่าใส่แล้วเย็นแต่ว่าเหงื่อออกเยอะมากนะครับสำหรับตัว Airism Oversize T-shirt ตัวนี้นะครับอีกหนึ่งชิ้นนะครับจาก Collection U ของ Uniqlo นะครับที่เราได้มาก็คือจะเป็นกางเกงชิโน ทรง oversize อ่ะนี่เราซื้อมาตอนเซลล์แล้วนะครับเราซื้อเป็นตัวสีดำแบบนี้มา อันนี้แบบสวยมากใส่แล้วสวยมากเลยนะครับตัวนี้นะครับเป็นชิโนตัวแรกเลยที่เราซื้อมานะครับเพราะว่าเราไม่เคยมีกางเกงชิโนเลยนะครับพอใส่แล้วอะรู้สึกชอบสไตล์แบบกางผ้าของชิโนมากอะมันใส่สบายแล้วก็แต่งตัวได้หลายแนวด้วยนะครับเพื่อนๆก็ไปลองดูกันได้นะครับที่ Uniqlo นะครับ ต่อมานะครับก็จะเป็นกระเป๋าเป้ที่เราซื้อมาก็คือจะเป็นตัวนี้นี่พอดีว่าอย่างที่เราบอกไปนะครับว่าเดือนหน้าเราจะไปดูคอนเสิร์ต Only Monday นะครับทีนี้เวลาเราเดินทางที่เราต้องขึ้นเครื่องอะครับเราต้องแพ็คกระเป๋าอะไรอย่างนี้ปกติเราจะใช้เป็นตัวกระเป๋า carry on ที่เป็นแบบกระเป๋าเดินทางอะครับแต่เรารู้สึกว่าเวลาเราแบบพอไปถึงกรุงเทพอะแล้วเราจะไปโรงแรมหรือว่าจะไปเช็คอินอะไรอย่างเงี้ยเราต้องลากกระเป๋าไปด้วยมันไม่ค่อยสะดวกสบายเท่าไหร่นะครับเราอยากได้เป็นเป้ทีนี้เป้ที่เรามีอยู่อะครับมันเป็นเป้ธรรมดาอะไรอย่างเงี้ยมันใส่ของได้ไม่เยอะแล้วทีนี้ก็เลยอยากได้เป็นแบบเป้ที่สำหรับเอาไว้ใส่เดินทางไปต่างจังหวัดอะไรอย่างเงี้ยได้แบบ 2-3 วันนะครับก็เลยไปเจอกระเป๋าตัวนี้มันมีแบบหลายๆช่องอะไรอย่างเงี้ยให้เราสามารถแบบแพ็คได้ นี่ เปิดออกมานะครับช่องของเขามันก็จะเป็นเหมือนแบบเปิดฝากระเป๋าเปิดฝาหน้าอย่างเงี้ยครับมันก็จะเป็นพื้นที่โล่งๆตรงกลางแบบนี้ใหญ่ๆเลยนะครับ อย่างเงี้ยเราก็สามารถแบบแพ็คอะไรเงี้ยพวกเสื้อผ้า ที่เราจะใส่ของใช้ต่างๆนะครับก็เอาไว้ช่องกลางช่องใหญ่ตรงนี้ได้แล้วจากนั้นนะครับถ้าเพื่อนๆแบบเป็นสายแบบ sneaker เหมือนเราอะไรเงี้ยอยากเอารองเท้าไปเปลี่ยนสักคู่หนึ่งนะครับเพื่อนตรงตูดของกระเป๋าใบนี้ครับก็จะมีช่อง หนึ่งเอาไว้ให้ใส่รองเท้า โดยเฉพาะเลยนะครับหรือว่าถ้าเพื่อนๆเอารองเท้าไปแค่คู่เดียวที่ใส่อ่ะก็สามารถเอาช่องนี้ไปใส่อย่างอื่นได้นะครับพวกแบบ skincare อะไรต่างๆก็สามารถใส่ช่องนี้ได้เลยนะครับแล้วก็ด้านหน้าก็ยังมีซิปแยกอีกอ่ะเอาไว้ใส่นั่นใส่นี่นะครับตรงนี้ก็ใส่ของได้เล็กๆตรงนี้ ใส่พวกพาสปอร์ตพวกกระเป๋าตังสายชาร์จอะไรก็ได้นะครับเป็นช่องเล็กๆด้านหน้า ช่องด้านบนกระเป๋านะครับตรงนี้ก็สามารถเปิดออกมาได้ แล้วก็สามารถใส่พวกของแบบแบนๆอ่ะเอาไว้ตรงนี้ได้นะคะพวกสายชาร์จพวก power bank อะไรต่างๆอยู่ตรงนี้สามารถใช้ได้เหมือนกันเพื่อนๆมีโน้ตบุ๊กหรือว่าพก iPad แบบเราอะครับพลิกมาด้านหลังตรงช่องที่เป็นสายตรงนี้ครับเขาก็จะมีอีกช่องนึงเอาไว้ให้ใส่พวกโน้ตบุ๊ก อุปกรณ์ทำงานโน้ตบุ๊กหรือว่า iPad ก็ได้นะครับอยู่ข้างหลังสุดเลย ดีมากไม่พอนะครับถ้าเพื่อนๆแบบอุ้ยใส่ของเยอะแล้วอะไม่พอขากลับแบบกระเป๋าแน่นเกินไปนะครับ มีช่องลับระหว่างกระเป๋าตรงนี้มันจะเป็นที่ใส่โน้ตบุ๊กหรือว่า iPad ใช่ไหมครับมันจะมีซิปตรงนี้อยู่ นี่ตรงนี้นะครับ เพื่อนๆสามารถทำอย่างนี้ได้ รูดมันออกนะครับ เพื่อนๆสามารถ ขยายกระเป๋ามันได้อีกอ่ะ เหมือนกระเป๋าเดินทางเลย เนี่ย จากไซส์ปกติเท่านี้ ยืดออกมาได้อีก Amazing Amazing มาก อันนี้เราแบบ ชอบมากนะครับ ใครที่เป็นสายที่แบบชอบจัดนั่นจัดนี่อะไรอย่างเงี้ย ให้มันเป็นระเบียบเรียบร้อยนะครับ สิ่งนี้ถูกใจแน่นอนนะครับ โดยเฉพาะคนแบบเราเราชอบอะไรแบบนี้มากนะครับ มันก็จะมีสายคาดกระเป๋าแบบปกติแล้วเนาะ มันเป็นเป้นะครับ แล้วก็มีหูหิ้วแบบนี้เอาไว้ถือได้นะครับ แล้วก็หรือจะถือแบบหิ้วแบบนี้ก็ได้ ดูดิ เหมือนกระเป๋าเดินทางอะไรอย่างเงี้ย หิ้วอย่างนี้ก็ได้นะครับ หรือว่าถ้าเพื่อนๆอยากใช้ใบนี้เป็นแบบ carry-on ใช่ไหมครับ เพื่อนๆมีกระเป๋าลากหนึ่งใบ เพื่อนๆก็ยังสามารถเอาตรงนี้เสียบกับ ก้านกระเป๋าลากก็ได้อะตั้งไว้ แล้วก็เอาไปเลยไม่ต้องพาย โคตรดี functional สุดๆนะครับ ก็บอกวันนี้ราคาแบบดีมาก เราซื้อมาแค่แบบไม่เกิน300อ่ะ ดีมากจริงๆนะคะ อันนี้อยากให้เพื่อนลองไปซื้อตามดูนะครับ ถ้าหากเพื่อนๆหากระเป๋าเป้ที่แบบใส่ของได้เยอะๆ ใส่เสื้อผ้าไปเที่ยวต่างจังหวัดได้นะครับ อันนี้แนะนำเลยนะครับ สุดท้ายของคลิปนี้นะครับ ก็เป็นของชิ้นใหญ่เลย เราก็เลยเอามาไว้ท้ายสุดนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวรีวิวตัวนี้นะครับ เราจะทำแยกให้เพื่อนๆอีกครั้งหนึ่งนะครับ เพราะว่ามันต้องทำรีวิว ตัวนี้มันต้องทำรีวิวนะครับ มันเด็ดมากจริงๆนะครับ ก็คือเป็นรองเท้าจาก New Balance ตัวนี้ครับ นี่ New Balance นะครับ เราไม่ซื้อมันนานมากแล้วนะครับ ว่าครั้งนี้นะครับ เรากลับมาซื้อ New Balance เพราะว่าคู่นี้เลยอ่ะ ก็คือจะเป็นตัว Loafer เนี่ย โคตรน่ารัก น่ารักมากนะครับสำหรับตัวNew Balance 1906L นะครับที่มันเป็น Loafer Sneaker แบบนี้นะครับ อันนี้เราก็ซื้อเป็นตัวสี Grey Day มานะครับ เพราะว่าเขาเพิ่งออกสีนี้ตอนกลางเดือนพฤษภาคมที่มันเป็น Grey Day วันของ New Balance นะครับ เราก็เลย pre-order มานะครับ แล้วก็ได้ราคาป้ายด้วยนะครับ อันนี้แบบฟินมากๆนะครับสำหรับเดือนนี้ อันนี้เราลองใส่ไปแล้วนะครับ ก็ ใส่ดีมากนะครับ เพราะว่ามันเป็นรองเท้า sneaker อะแต่ว่ามันทำเป็นรูปแบบ Loafer เฉยๆนะครับ อันนี้แบบน่ารักมาก น่ารักจริงๆนะครับ รายละเอียด detail ดีมากนะครับ อันนี้ต้องทำรีวิวให้เพื่อนๆอย่างแน่นอนนะครับ แล้วก็เรื่องไซส์ตัวนี้เป็นอีกหนึ่งเรื่องที่ต้องพูดนะครับ เพราะว่ารองเท้ารุ่นนี้แบบ มีปัญหาในการเลือกออนไลน์มากนะครับ เราคือหนึ่งในนั้น ตอนนี้เจอปัญหาแล้วนะครับ ก็คือสั่งมาแล้วมันใหญ่กว่าเราไปแบบครึ่งเบอร์นะครับ ก็เดี๋ยวหาวิธีแก้แล้วก็จะมาเล่าให้เพื่อนๆได้รู้กันตอนที่เป็นคลิปแยกของตัวนี้แล้วกันนะครับ นี่ก็จะเป็นของทั้งหมดนะครับ ที่เราซื้อในเดือนเมษาพฤษภานะครับ2เดือนรวมกันเลยก็จะได้ประมาณนี้นะครับ อย่างที่เราเคยบอกเพื่อนๆไปนะครับ ว่าช่วงนี้เราจะซื้อของให้น้อยลงนะครับ เพราะว่าปีนี้นะครับเรามี challenge ตัวเองนะครับ ก็คือจะเป็นเขาเรียกว่าอะไรนะ ซื้อให้น้อยลงอะไรอย่างเงี้ยอยากใช้ของเก่าให้หมดอะไรอย่างเงี้ยเคลียร์ของเก่า โดยเฉพาะพวกสกินแคร์เครื่องสำอางอะไรอย่างเงี้ยซื้อน้อยลงมากแล้วนะครับ อันนี้ก็คือซื้อของแบบ stock up เฉยๆนะครับในคลิปนี้ จากปกติต้องมีคลิป haul ทุกเดือนทุกเดือนทุกเดือนเลยนะครับ แต่ว่าครั้งนี้ก็น้อยลงจริง ๆแล้วนะครับ แล้วก็จะพยายามทำต่อไปแล้วก็ลดน้อยลงเรื่อยๆนะครับ ถ้าเพื่อนๆอยาก low buy อยู่นะครับก็ลองทำได้นะครับเริ่มจากของเล็กๆน้อยๆก็ได้นะครับมันก็ช่วยให้เราประหยัดเงินมากขึ้นนะครับแล้วก็โฟกัสกับสิ่งที่เราจำเป็นจริง ๆ ได้ด้วยนะครับก็ไปลองกันดูได้นะครับ เดี๋ยวเรากลับมาเจอกันใหม่ในคอนเทนต์หน้านะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ